สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกพลังวิเศษในตัวคุณ ช่องที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ ในทุกช่วงโอกาสของชีวิต ไม่ว่าช่วงนั้น คุณจะสุข หรือคุณจะเศร้าเพียงใด เราก็จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ ให้กำลังใจคุณ ในทุกโอกาส เพื่อที่จะได้ลุกขึ้นมา อย่างมั่นใจอีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ เจ็ดแนวคิดของคนฉลาดที่ชอบอยู่คนเดียว ความเงียบไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่า ในยุคที่ทุกคนต่างเร่งรีบ แข่งขันกันส่งเสียง แข่งขันกันเป็นที่รู้จัก แข่งขันกันแสดงออก และบางครั้งก็แข่งขันกันเหนื่อย ยังมีคนบางกลุ่ม ที่เลือกจะหยุดนิ่ง เลือกจะเงียบ เลือกจะถอยออกมาจากความวุ่นวายเหล่านั้น พวกเขาไม่ได้เกลียดโลก ไม่ได้ปฏิเสธสังคม ไม่ได้ตั้งแง่กับใคร แต่พวกเขาแค่เข้าใจโลกในแบบของตัวเอง พวกเขาคือ คนฉลาดที่ชอบอยู่คนเดียว และนี่คือเจ็ดแนวคิดลึกซึ้ง ที่ทำให้คุณเริ่มเข้าใจพวกเขา และอาจเข้าใจตัวคุณเองมากขึ้นด้วยเช่นกัน แนวคิดที่หนึ่ง ความเหงากับความสงบไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ใครหลายคนเข้าใจผิดว่าการอยู่คนเดียวคือความเศร้า พอเห็นใครไม่ออกไปไหน ไม่ชวนใคร ไม่ปรากฏตัวในที่สาธารณะ ก็คิดว่าเขาไม่มีความสุข แต่สำหรับคนฉลาด พวกเขารู้ว่า ความเหงาคือความต้องการใครสักคน แต่ความสงบคือความพอใจที่มีแค่ตัวเองก็เพียงพอ คนฉลาดใช้เวลาคุณภาพกับตัวเองได้ดี เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในห้องที่เงียบ เขากลับรู้สึกเต็มอย่างประหลาด ในขณะที่บางคน อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เสียเหลือเกิน คนฉลาดเข้าใจว่า ความอิ่มใจไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนรอบตัว แต่อยู่ที่คุณค่าของคนที่เขาเลือกจะให้เข้ามาในชีวิต แนวคิดที่สอง พื้นที่เงียบๆคือเวทีของความคิดระดับลึก เวลาที่โลกภายนอกส่งเสียงดัง เสียงของหัวใจเรามักเบาลงเสมอ แต่เมื่อโลกภายนอกสงบ เสียงภายในกลับดังก้องชัดเจน คนฉลาดที่ชอบอยู่คนเดียว เขาไม่ได้เงียบเพราะไร้เสียง แต่เขาเงียบ เพราะกำลังฟังเสียงข้างใน เสียงแห่งความสงสัย เสียงแห่งการตั้งคำถาม เสียงแห่งเป้าหมาย เสียงแห่งความเชื่อมั่น เสียงแห่งการเติบโต คนธรรมดาอาจใช้เวลาส่วนใหญ่กับความบันเทิง แต่คนฉลาดใช้เวลาเหล่านั้นไปกับการเจริญสติ การพิจารณา การขัดเกลา และการวางแผนอย่างรอบคอบ ความคิดที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยเกิดในห้องที่มีเสียงดัง แต่มักจะเกิดในหัวใจที่เงียบ และกล้าที่จะหยุด แนวคิดที่สาม อยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าตัดโลก หลายคนเมื่อเห็นใครเก็บตัว ไม่เข้าสังคม มักจะพูดว่า เขาคงกำลังหนีจากบางอย่าง แต่แท้จริงแล้ว คนฉลาดไม่ได้หนีโลก เขาแค่เลือก พักจากโลก เขาไม่ได้ตัดขาด แต่เขากำลังชาร์จพลัง ในสังคมที่ผู้คนพูดกันทั้งวัน แชร์ทุกอย่าง เล่าเรื่องราวทุกวินาที คนฉลาดกลับเลือก เล่าให้ตัวเองฟังมากกว่า เขารู้ว่า พลังงานของตัวเองมีจำกัด การอยู่กับใครบางคนอาจทำให้หมดแรง แต่การอยู่กับตัวเอง กลับเติมแรงให้ชีวิต เขาเข้าใจว่า การเข้าสังคมบ่อยๆ อาจทำให้เราได้รู้จักโลก แต่การอยู่กับตัวเองทำให้เราได้รู้จักใจ แนวคิดที่ สี่ ไม่ต้องการเสียงปรบมือเพื่อยืนยันคุณค่า คนฉลาดไม่ต้องการให้ใครยกย่องเขาตลอดเวลา เขาไม่ต้องการไลค์ ไม่ต้องการคอมเมนต์ ไม่ต้องการคำชมทุกครั้งที่เขาทำอะไรได้ดี เพราะเขารู้ว่า คุณค่าของคนไม่ได้วัดด้วยเสียงปรบมือ แต่วัดจากการที่เรายืนอยู่ได้โดยไม่ต้องมีใครตบมือให้ เขาไม่แสวงหาการยอมรับจากคนทั้งโลก เพราะเขายอมรับตัวเองได้แล้วตั้งแต่ต้น การอยู่คนเดียว คือการได้กลับมายืนบนพื้นฐานของตัวเอง ได้ประเมินคุณค่าชีวิตจากสายตาของตัวเอง ไม่ใช่สายตาคนอื่น และเมื่อใครสักคน สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบ แม้ไม่มีใครมอง นั่นแหละ คือความสำเร็จระดับลึก แนวคิดที่ ห้า ความเงียบสร้างภูมิคุ้มกันให้จิตใจ จิตใจคนเรา เมื่อเจอความวุ่นวายบ่อยๆ จะเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว บางคนเหนื่อยจากความสัมพันธ์ บางคนเหนื่อยจากการต้องวางตัว บางคนเหนื่อยจากความคาดหวังของคนรอบข้าง จนลืมไปว่า เขาเกิดมาเพื่อเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่บทบาทที่คนอื่นอยากให้เป็น คนฉลาดเลือกจะถอย ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเขารู้ว่า การถอยออกมาพักบ้าง คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่แข็งแรง เขารู้ว่า การดูแลตัวเอง ไม่ใช่การซื้อของแพง แต่คือการได้อยู่ในที่ที่หัวใจเรารู้สึกปลอดภัยและเป็นอิสระ แนวคิดที่ หก ความลึกซึ้งไม่ได้มาพร้อมความดัง คนฉลาดหลายคน พูดน้อย แต่คิดมาก ยิ้มง่าย แต่สังเกตลึก พวกเขาไม่พูดในสิ่งที่ไร้สาระ ไม่คุยเพื่อฆ่าเวลา ไม่อยู่ในวงสนทนาที่ไม่มีจุดหมาย เขาเลือกพูดเมื่อจำเป็น และเงียบเพื่อเรียนรู้ บางคนอาจบอกว่า นิ่งเกินไป แต่ในความนิ่งนั้น เต็มไปด้วยมุมมอง ข้อมูล บทวิเคราะห์ และความเข้าใจชีวิต เสียงที่ดังที่สุด บางครั้ง ไม่มีเสียงเลย แนวคิดที่ เจ็ด เขาไม่ต้องการคนเยอะเขาแค่ต้องการ คนจริง สิ่งหนึ่งที่คนฉลาดมักมองหา ไม่ใช่จำนวนเพื่อน ไม่ใช่การมีคนรอบตัวเยอะ แต่คือคุณภาพของความสัมพันธ์ เขาไม่ต้องการวงใหญ่ เขาแค่ต้องการวงที่จริงใจ เพื่อนที่เข้าใจ คนที่คุยได้ลึก คนที่ไม่จำเป็นต้องพบกันบ่อย แต่ทุกครั้งที่เจอ เต็มไปด้วยคุณภาพของบทสนทนา คนฉลาดจึงเลือกอยู่คนเดียว ถ้ายังไม่เจอใครที่จริงพอ และพวกเขาจะไม่ยอมลดคุณค่าตัวเอง เพื่อให้ได้ใครสักคน เข้ามาเติมความว่างเปล่า ในขณะที่เขาไม่เคยว่างเปล่าเลย บทสรุปส่งท้าย คนฉลาดที่อยู่คนเดียวคือคนที่เต็มอยู่แล้ว คนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ได้แปลว่าไม่มีใคร แต่แปลว่า เขาไม่ต้องการใครมาเติมเต็มสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว ความสุข ความเข้าใจชีวิต ความสงบ ความตั้งใจ และความหมายขององค์การมีชีวิต ล้วนซ่อนอยู่ในทุกลมหายใจ ทุกเช้าที่ตื่น ทุกช่วงเวลาที่เงียบ และเมื่อคุณอยู่กับตัวเองได้ดี วันหนึ่ง คนที่เหมาะสมก็จะเข้ามาโดยไม่ต้องเรียกร้อง และนี่คือเหตุผลทำไมคนที่ฉลาดมักชอบอยู่เงียบๆคนเดียว เพราะการอยู่เงียบๆคนเดียว จะทำให้ได้ยินเสียง ในหัวใจ ในความรู้สึกของเราดังมากขึ้น หากเพื่อนๆเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมส่งข้อมูลดีๆเหล่านี้ ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อยืนยันว่า คุณรักเขาจริงๆ สวัสดี ขอบคุณครับ